สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาผัดซี่โครงหมูเต้าเจี้ยวนะคะ ค่ะใส่สามเกลอลงไปนะคะ มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ ค่ะพอเราผัดสามเกลอหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ ซี่โครงหมูลงไปผัดเลยค่ะ อันนี้หนึ่งกิโลนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ เต้าเจี้ยวสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พอเราผัดเครื่องปรุงหอมได้ที่นะคะ เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ กะพอท่วมๆหมูนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้หมูเปื่อยก่อนนะคะ เราจะให้กระดูกหมูเปื่อยก่อนค่ะ แล้วเราก็จะมาชิมอีกทีนะคะ ขั้นตอนนี้เราเปิดไฟ ค่อนข้างอ่อนนะคะ ค่ะ เปิดไฟค่อนข้างอ่อนทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ เราเคี่ยวจนน้ำแห้งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ปรุงต่อน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมก่อนนะคะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ ใส่ตั้งโอ๋ค่ะ ค่ะ เท่านี้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ซี่โครงหมูผัดเต้าเจี้ยวนะคะ